เหตุลอบคาร์บอมใกล้บ้านพักของนายอำเภอตากใบนะคะทำให้มีพลทหารเจ็บ2นายนะคะมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่ารถที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยคนร้ายดักปล้นมาจากผู้หญิงคนหนึ่งค่ะส่วนคนร้ายเนี่ยได้หลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณก่อน4 ทุ่มเล็กน้อยนะคะประมาณ 3 ทุ่ม 50 นาทีนะคะทางตำรวจสภ.ตากใบจังหวัดนราธิวาสเนี่ยบอกนะคะว่ามันเกิดเหตุคาร์บอมที่บริเวณหน้าบ้านของ ว่าที่ร้อยตรีจิรัตน์สิริวัลลภค่ะเป็นนายอำเภอตากใบซึ่งก็ตั้งอยู่ในตำบลเจ๊เหนะคะ พอเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบว่านอกจากแรงระเบิดจะทำให้บ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับบ้านพักในอำเภอตากใบเสียหายหลายหลังแล้วเนี่ยมันยังมีพลทหารสังกัดหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือเจ็บอีก2นายค่ะคือพลทหารกันตยศบินหลีมาอายุ 22 ปีสังกัดหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ มีบาดแผลไฟไหม้ตามร่างกายเกิน 50% นะคะแล้วก็ถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณแผ่นหลังอีกคนหนึ่งค่ะคือพลทหารอนุวัฒน์เหมราอายุ 22 ปีสังกัดเดียวกันนะคะก็มีบาดแผลไฟไหม้เกิน 50% ตามร่างกายเช่นกันนะคะแล้วก็ยังถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณแขนขวามีแผลฉีกขาดที่บริเวณขาข้างซ้ายล่าสุดนะคะก็ได้ถูกนำตัวรักษาที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะตามข้อมูลนะคะที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ให้ไปนะคะวันนี้เนี่ยทางนายสิทธิชัยสวัสดิ์แสนนะคะซึ่งก็เป็นรองผู้ว่าจังหวัดนราธิวาสเนี่ยนะคะเดินทางลงไปในพื้นที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้วนะคะเบื้องต้นก็ทราบว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคนร้ายเนี่ยเขาแอบหลบหนีไปซ่อนตัวที่ประเทศเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้วส่วนระเบิดแสวงเครื่องที่คนร้ายใช้ก่อเหตุในครั้งนี้ประกอบเอาไว้ในถังแก๊สหุงต้มของประเทศเพื่อนบ้านค่ะแล้วก็ จุดชนวนด้วยการตั้งเวลาด้วยวิทยุสื่อสาร คนร้ายเนี่ยได้บรรจุน้ำมันเบนซิน2แกลลอนเอาไว้ในรถเก๋งคันที่ว่านี้ด้วยจนเกิดระเบิดขึ้นแล้วก็สร้างความเสียหายจนมีเจ้าหน้าที่ทหารที่บาดเจ็บ2นายนะคะ จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะพบว่าช่วงประมาณ10นาทีก่อนเกิดเหตุนะคุณผู้ชมนะประมาณ 3 ทุ่ม 40เนี่ยคนร้าย9คนค่ะแต่งกายด้วยชุดสีดำบุกขึ้นบ้านของนางสาวมาเรียมแล้วก็ใช้ปืน M16 ขู่บังคับจับเธอมัดแล้วก็ปล้นรถเก๋งขับออกจากบ้านของนางสาวมาเรียมหายไปคาดว่าคนร้ายเนี่ยจะเอารถคันนี้ไปซ่อนระเบิดค่ะแล้วรถคันนี้มาโผล่อีกครั้งบนถนนสายบายพาสเลี่ยงเมืองโดยมีรถมอเตอร์ไซค์1คันคนร้าย1คนนะคะขับนำหน้าแล้วก็มุ่งหน้าสู่บ้านพักของนายอำเภอพอมาถึงจุดที่เป็นลักษณะเนินลาดชันค่ะคนร้ายเนี่ยได้ออกจากรถเก๋งแล้วก็วิ่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดติดเครื่องไว้หลบหนีไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ปล่อยให้รถเก๋งที่แอบซ่อนระเบิดมาเนี่ยไหลไปตามถนนพอถึงบริเวณหัวมุมสามแยกซึ่งมันอยู่ตรงข้ามหน้าบ้านพักในอำเภอเนี่ยมันก็เลยเกิดเหตุ ระเบิดนะคะสนั่นหวั่นไหวไปทั่วเลยนะคะนี่คือภาพที่ เราได้เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะเพียงแต่ว่าภาพของจริงมันดูโหดร้ายทารุณนะคุณผู้ชมนะ
อืม ครับ
ต้องเบลอเป็นสีขาวดำให้เห็นนิดนึงนะคะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ทีนี้ช่วงสายที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมคะทางตำรวจสภ.ปากใบเนี่ยนะคะก็ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าช่วงคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีคนร้ายที่แต่งกายชุดดำเลียนแบบทหารแล้วก็ใช้ปืนเนี่ยขู่บังคับจี้รถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน4คันในพื้นที่ตำบลเกาะสะท้อนคนร้ายเนี่ยได้ขี่แล้วก็ซ้อนท้ายหลบหนีไปท่ามกลางความมืดค่ะและในช่วงสายของวันเดียวกันก็พบว่ามอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านทั้ง4คันเนี่ยมันไปจอดทิ้งเอาไว้ที่บริเวณท่าเรือข้ามฟากในพื้นที่ตำบลเกาะสะท้อนซึ่งต่อมาทางชุด EOD แล้วก็ทางกองพิสูจน์หลักฐานนราธิวาสเข้าไปตรวจสอบรถมอเตอร์ไซค์ทั้ง4คันซึ่งกลัวเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะว่าคนร้ายเนี่ยเขาจะไปซ่อนวัตถุระเบิดเอาไว้คือกังวลว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการก่อเหตุซ้ำสองนะคะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจสอบแล้วบึ้มขึ้นมาอีกครั้งนึงหรือเปล่านะคะก็เลยต้องเข้าไปตรวจสอบแบบระมัดระวังนะคะทีนี้ถามถึงความเชื่อมโยงหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยทางรองนายกภูมิธรรมเวชยชัยนะท่านก็เป็นรัฐมนตรีกลาโหมด้วยนะคะบอกว่าตอนนี้พื้นที่เนี่ยกำลังเคลียร์กันอยู่นะคะซีลเขตเทศบาลทั้งหมดแล้วแล้วก็ประกาศให้ประชาชนเพิ่มความระมัดระวังถ้าไม่จำเป็นไม่ควรเข้าพื้นที่ค่ะแล้วก็ให้พกบัตรประชาชนพร้อมสำหรับการตรวจสอบส่วน
ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะอาจจะโยงไปถึงคดีตากใบที่มันใกล้หมดอายุความหรือเปล่าคุณภูมิธรรมบอกว่ามันก็เป็นเงื่อนไขในการสร้างสถานการณ์กดดันก็ยอมรับว่าเป็นไปได้ค่ะเพราะว่าคดีตากใบเนี่ยเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนและคดีจะสิ้นสุดในวันที่ 25 ตุลาคมนี้แล้วแต่เรื่องนี้คงต้องให้ทางผู้ที่ถูกกล่าวหานะคะก็คือพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยแล้วก็อดีตแม่ทัพภาคที่ 4 ได้พิสูจน์ตัวเองในชั้นศาลค่ะ